สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายในตอนเช้านะครับ เป็นการออกกำลังกายเบาๆแค่ 7 นาทีนะครับ เพื่อนๆสามารถทำได้หลังตื่นนอนเลยนะครับทำไมเราต้องออกกำลังกายตอนเช้าล่ะ เพราะว่าการออกกำลังกายตอนเช้า จะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆกว่าตอนเย็นในความรู้สึกผมนะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำตามคลิปนี้ไปด้วยกันได้เลยครับ และการออกกำลังกายตอนเช้ายังช่วยทำให้เพื่อนๆสามารถทำงานได้อย่างกระปรี้กระเปร่าสดชื่น แข็งแรงแจ่มใสด้วยอีกครับ และการออกกำลังกายตอนเช้ายังช่วยการเพิ่มการเผาผลาญไขมันในตลอดทั้งวันด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามกันได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะมีท่าอะไรกันบ้างนั้น เรามาลุยกันเลย
เรามาเริ่มกันด้วยท่าแรกนะครับ ให้เพื่อนนอนราบอยู่กับพื้นหรือกับเตียงนะครับ แล้วก็เอาหมอนหนีบไว้ที่เข่านะครับ งอขานะครับ แล้วก็ยกเข่าขึ้นสลับกับยกแขนมาจับ หมอนนะครับ สลับทำตามคลิปนะครับ ท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านบนและด้านล่างในคราเดียวกันนะครับผม จุดโฟกัสก็คือเพื่อนๆอย่าพยายามให้หลังแอ่นนะครับ ให้หลังล่างติดพื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จะช่วยโฟกัสหน้าท้องได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับใครที่ทำท่านี้แล้วรู้สึกเบา ให้เพื่อนยืดขาตรงได้เลยนะครับผม จะเป็นการเพิ่มเวทที่หนักมากขึ้นครับ สู้ๆครับเพื่อนๆ ใกล้แล้ว 2 1 พัก 5 วิครับ เรามาเริ่มกันด้วยท่าต่อไปนะครับ ให้เพื่อนงอเข่าขึ้นมาตั้งฉาก ขนานพื้นนะครับ แล้วก็บิดไปซ้ายไปขวานะครับ ทวิตซ้ายขวา ท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องด้านข้างครับผม สำหรับใครที่เอวหนานะครับผม ท่านี้ช่วยได้มากเลยล่ะครับ และใครที่อยากมี V shape สวยๆนะครับ ท่านี้ก็ตอบโจทย์อีกเช่นกันครับผม และถ้าใครคิดว่างอเข่ามันง่ายไปนะครับ ให้เพื่อนยืดขาตรงนะครับ ยืดขาเหยียดตรงแล้วก็สวิตช์ไปซ้าย สลับมาขวานะครับ ทำอย่างนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จนหมดเวลา 45 วินาทีนะครับ ท่านี้จะทำให้ ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างที่ดีมากๆครับ พักอีก 5 วิ เรามาต่อกันด้วยท่า ถือหมอนแล้วก็สวิตช์ไปซ้ายไปขวานะครับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ พยายามให้ยก ยกหมอนนะครับ บิดไปแรงๆนะครับ ด้านซ้ายและด้านขวานะครับ มือใหม่อยากให้เอาขาแตะพื้นไว้ก่อนนะครับ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลาหายใจตลอดเวลานะครับ ระหว่างเล่นนะครับ อย่ากลั้นหายใจนะครับ สำหรับใครที่คิดว่าท่านี้มันเบาไปนะครับ ให้เพื่อนยกขาขึ้นนะครับ ยกปลายเท้าขึ้นนะครับ ให้ก้นติดพื้นเท่านั้นนะครับ ท่านี้จะเป็นท่าที่เพิ่มเวท เพิ่มน้ำหนักได้ดีอีกท่าหนึ่งครับ จะเป็นท่าที่ทำให้กล้ามเนื้อหน้าท้องด้านข้างได้ทำงานได้ดีอีกท่าหนึ่งเลยครับผม 2 1 พักอีก 5 วินะครับ เรามาต่อกันด้วยท่านอนราบกับพื้นนะครับ เอาขาตั้งมาเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้วก็ยกสะโพกขึ้นไปนะครับผม ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อหลังด้านล่างของเราและกล้ามเนื้อก้นและกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ ด้านในต้นขาด้านในกระชับนะครับผมและแข็งแรงขึ้นนะครับ ให้เพื่อนเกร็งหน้าท้องนะครับ เวลาเราดันสะโพกขึ้นไปเกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ ตอนลงก็เกร็งหน้าท้องด้วยนะครับ ท่านี้ดีมากๆเลยครับผม แล้วก็ถ้าใครคิดว่ามันง่ายไปให้เพื่อนยืดขาไปอีกนะครับ แล้วก็ดันสะโพกขึ้นนะครับ ขึ้นช้าๆหายใจไปด้วยนะครับ ใกล้แล้วครับเพื่อนๆใกล้แล้ว 5 4 3 2 1 พักครับ 5 วินาที มาเรามาเริ่มกันด้วยท่าต่อไปเป็นท่าแพลงก์นะครับ แพลงก์ยกขาสลับขึ้นซ้ายขวานะครับ เพื่อนๆพยายามอย่าแอนหลังนะครับ เวลาเล่นอย่าแอนหลังเนาะ ให้เพื่อนล็อกสะโพกบิดมาด้านหน้านะครับ เกร็งหน้าท้องนะครับ แล้วก็ยกขาขึ้นสลับซ้ายขวา ท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อหน้าท้อง แกนกลางลำตัว ก้น และก็ขาด้านในนะครับ ต้นขาด้านในแข็งแรงขึ้นกระชับขึ้นนะครับ สำหรับใครที่แพลงไม่ไหวเพื่อนยืดแขนตรงก็ได้นะครับ ยืดแขนตรงนะครับ อย่าแอนหลังเนาะ ยืดแขนตรง ยกขาขึ้นสลับซ้ายขวานะครับ สู้ๆครับเพื่อนๆ ใกล้แล้วใกล้แล้ว 4 3 2 1 พักอีก 5 วินาที ต่อไปก็ทำเหมือนเตรียมวิดพื้นธรรมดานะครับ แต่เป็นการ ยกเข่าขึ้นมาแตะ ปลายแขนนะครับ ต้นแขน ยกเข่าขึ้นมาแตะต้นแขนนะครับ ทำสลับกันซ้ายขวาท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนด้านข้างนะครับผม ใครที่อยากมี V shape สวยๆ V line สวยๆนะครับ ท่านี้ตอบโจทย์เลยครับผม เพื่อนๆพยายามหายใจตลอดเวลาเกร็งหน้าท้องนะครับ ท่านี้จะโดนหน้าท้องข้างๆอย่างมากเลยครับผม ทำช้าๆนะครับ ไม่ต้องทำเร็วนะครับ ทำช้าๆ โฟกัสนะครับ โฟกัส หายใจด้วยนะครับเพื่อนๆ ใกล้แล้ว 3 2 1 เอาพักครับผม เรามาต่อกันด้วยท่าต่อไป ทำเหมือนวิดพื้นอีกแล้วนะครับผม แต่เป็นการเอาแขนขวามาแตะไหล่ซ้าย เอาแขนซ้ายมาแตะไหล่ขวานะครับเนี่ยท่านี้จะทำให้ได้กล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่และแกนกลางลำตัวและก็หน้าท้องของเรานะครับผม มือใหม่อาจจะทำเร็วได้นะครับ ทำเร็วๆแตะสลับแตะนะครับ แต่ว่าถ้าใครแข็งแรงแล้ว เราสามารถทำช้าๆได้นะครับ โฟกัสเพื่อให้โดนกล้ามเนื้อส่วนหัวไหล่และก็หน้าท้องมากขึ้นเนาะ นะครับ ใกล้แล้วเพื่อนสู้ๆครับ 5 4 3 2 1 เตรียมท่าต่อไปครับ ท่านี้จะเป็นท่ากลิ้งไปบนเตียงนะครับ แล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่กระโดดไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้กลิ้งไปบนเตียงแล้วก็ลุกขึ้นมายืนเฉยๆก็ได้นะครับ แต่สำหรับใครที่กระโดดได้ให้กลิ้งลงไปบนเตียงแล้วก็กระโดดขึ้นมาให้สุดเลยครับ ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาและน่องของเรากระชับนะครับผม และเป็นการช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันใน วันที่เราเล่นได้ดีมากๆครับผม เร่งเบิร์นไขมันของเราได้ดีมากๆนะครับนะสำหรับใครที่กระโดดไม่ได้สามารถทำตามตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเหมือนกระโดดแต่ไม่กระโดดนะครับผม สู้ๆครับเพื่อนใกล้แล้วใกล้แล้ว 4 3 2 1 ว้าว พักอีก 5 วินาที ต่อไปเป็นท่าวิดพื้นนะครับ ให้เพื่อน บิดสะโพกมาด้านหน้านะครับ เกร็งหน้าท้องแล้วก็วิดพื้นลงไปนะครับ เราจะทำกับขอบตู้ขอบโต๊ะขอบเตียงนะครับ แต่สำหรับใครที่แข็งแรงแล้วสามารถทำกับพื้นได้เลยนะครับผม ท่านี้จะทำให้กระชับกล้ามเนื้อหน้าอกและกระชับกล้ามเนื้อหลังแขนได้ดีมากๆครับผม พยายามเกร็งท้องตลอดเวลานะครับ ล็อกสะโพกบิดมาด้านหน้าแล้วก็หายใจตลอดเวลานะครับ เราสามารถทำสลับกับเอามือแตะไหล่ได้นะครับ เพื่อให้ได้กล้ามเนื้อไหล่เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับ เพื่อให้ไม่เบื่อด้วยเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว 2 1 พักนะครับผม ท่าสุดท้ายเอามือวางไว้ที่ขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงเหมือนเดิมนะครับผมเกร็งหน้าท้องแล้วก็แทงเข่าขึ้นมาใส่หน้าอกตัวเองนะครับผม ใครแทงไม่ถึงหน้าอกไม่เป็นไรนะครับ แทง ยกเข่าขึ้นมาให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม เท่าที่ตัวเองไหวเนาะ เกร็งหน้าท้องตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องทำเร็วเนาะ ค่อยๆโฟกัสช้าๆนะครับผม ท่านี้จะทำให้ใกล้ได้กล้ามเนื้อส่วนหน้าท้องล่าง หน้าท้องบน หน้าท้องข้างอีกด้วยนะครับ โดยที่เราสามารถ เอาเข่าไปสลับ เอาเข่าขวาสลับไปแตะแขนซ้าย เอาแขนซ้าย <laughs> เอาเข่าซ้ายมาแตะเข่าขวาอย่างนี้ได้นะครับ ศอกขวาได้นะครับ ใกล้แล้วเพื่อนๆ ใกล้แล้ว 4 3 2 เก่งมากครับเพื่อนๆ สุดยอด
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ท่า 7 นาทีที่ผมพาเพื่อนๆมาออกกำลังกายในเช้าวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากเร่งการเผาผลาญให้เพิ่มมากขึ้นนะครับ อยากให้เพื่อนลองรีคลิปแล้วก็เล่นตามคลิปนี้อีกสักรอบหนึ่งนะครับ เพื่อเรียกเหงื่อและเร่งการเผาผลาญไขมันที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็จะทำงานอย่างมีชีวิตชีวาและสดชื่นมากๆเลยล่ะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดปุ่มซับตะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย